ว้าว ว้าวอะไร กราบนมัสการนะโยมแม่สาธุค่ะ อนุโมทนาด้วยนะคะ <laughs> สวัสดีนะคะ พี่ๆ หนูขายประกันนะคะ ทักมาสอบถามได้นะคะ นี่เป็นช่องสำรองหนูนะคะ ช่องหลักหนูงดไลฟ์อยู่ไลฟ์ได้อีกทีวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวหนูมาเซอร์ไพรส์ที่ช่องหลักนะ ฝากพี่ๆมาดูด้วยนะคะ พร้อมเพย์เลยค่ะคุณแม่ บ่เชื่อดอก บ่กล้าโอนดอก <laughs> ทำมาเป็นแอบขอเบอร์โทรแล้วนะสิ <laughs> ชิงนางฟ้ามาเกิด โอ้ ขอบคุณนะคะ ดีที่ชิงนางฟ้า ไม่ชิง <laughs> เกิด <laughs> งามหลายแท้ อยู่จังหวัดไหน อยู่มหาสารคามจ้า หนาวบ่ยาย บ่หนาวดอกพ่อใหญ่ <laughs> ยายบ่หนาว ประกันบริษัท ห้าร้อยขาดตัวค่ะโยมแม่ โอนมาแม่ ตอนนี้ ตอนนี้ <laughs> ใจฮ้อนเด้ วัยรุ่นใจร้อน โอนมาสิครับ กล้าหรือเปล่าล่ะ คุณกล้าเออ <laughs> กล้าโอนก็กล้าเปิด เปิดเสื้อน่ะ เปิดเสื้อ พูดเล่นน่ะ อย่าจริงจังนะคะ พูดเล่นเฉยๆ ขอบคุณ I love you นะคะ <laughs> ใครส่งของขวัญให้หนูจะกินไอติมให้นะคะ วันนี้หยุดแต่ไม่หยุดน่ารัก ห้าร้อยขาดตัว โอนมาแหม เดี๋ยวส่งพร้อมเพย์ให้นี่ เดี๋ยวเล่นกับความรู้สึกสิจ๊ะ แล้วจะให้เล่นกับอะไรล่ะคะ ถ้าไม่ให้เล่นกับความรู้สึก ขอบคุณไอติมนะคะ <laughs> ให้หนูเล่นกับอะไรพี่ๆ อย่าเปิด <laughs> เป็นโรคหัวใจเหรอ หัวใจวายเหรอ <laughs> ขอบคุณไอติมค่ะ ส่งเลขบัญชีมาในแชทได้ ห้าพันเด้อ <laughs> ห้าพันขาดตัวงดต่อ ขอบคุณไอติมนะคะ พี่ปาล์มหัวฟู เนนน้อยค่ะ <laughs> ดันจะไม่บาปเหรอคะ <laughs> คุณลูก <laughs> วันนี้หยุดงานค่ะ คุณเนนมาเปโยมแม่มันจะไม่บาปบ่ <laughs> ไม่บาปหรอกเนาะ สนับสนุนอันค่าอาหาร ค่ากับข้าวแล้วกัน อืม น่ารักอีหลีขอบคุณค่ะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงปฏิบัติธรรมอยู่ โอเค ปฏิบัติก็ปฏิบัติ <laughs> น่ารักมากครับ ขอบคุณค่ะ สดใส ค่าเที่ยวเท่าไหร่ แล้วแต่แล้วแต่พี่จะให้ค่ะ ขอบคุณไอติมค่ะ สาวที่ไหน มหาสารคามค่ะ มหาสารคาม แล้วแต่ความพึงพอใจค่ะ <laughs> แล้วแต่ความเสน่หาที่มีต่อหนู <laughs> ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ พี แอล สี่ <laughs> น่ารักที่สุด เอ่อ อะไรนะ บ้านหยังมาหา อะไรคือบ้านหยัง <laughs> ผมเป็นคนทำมโนนะ ทำมโน คืออะไร ขอบคุณใจส้มนะคะ ทำมโนคืออะไรคะ อยู่มาหาหรือ สวยใสน่ารัก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ วันหยุดพี่ๆมาดูเยอะจังเลย อยู่บ้านเกิ้งบอกครับ เอ่อ อยู่ใกล้ๆบ้านเกิ้งนี่แหละจ้า ซื้อปลาหนูแหม่ สองพันห้าครับ น่ารักมากๆ <laughs> ขอบคุณของขวัญนะคะ เอ่อ หมายถึงอะไรสองพันห้าน่ะ ซื้อปลากัดเหรอ ปัดปัด หน้าผากทำไมมันมีแต่คนทักหน้าผากหนูจังเลยอะ มันตรงไหนอะ อืม <laughs> มันตรงไหน เป็นท่าฮัก เป็นท่าฮัก อยู่จังหวัดมหาสารคามค่ะ พี่หมูเฉิน ขายปลากัดด้วยเหรอ ใช่ค่ะ พี่ซูวี่ หน้าผากกว้าง แล้วหมายความว่าไง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พี่กระตุย <laughs> สวัสดีค่ะ พี่กระตุย เป็นพยาบาลเหรอ ค่ะ เป็นพยาบาล <laughs> พูดสิ คุณกล้าพูดไหมล่ะ <laughs> สารคามหวานเปล่า ก็หวานอยู่นะคะ ก็หนาวเหรอ เออหวานอ๋อก็หวานอยู่นะ อืม <laughs> ก็ไม่เปรี้ยวนะ <laughs> อยู่ที่ไหน อยู่ที่มหาสารคามค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ทักทายนะคะ ทักทายตอนวันนี้มาเร็ว วันนี้มาเร็ว เดี๋ยวพี่ๆไปติดสาวห้องอื่นก่อนก็เลยรีบมานะ สวัสดีครับคุณน่ารัก มุมนี้คล้ายนิโค นิโคอีกแล้ว นิโคมาอีกแล้ว คล้ายทุกคนยกเว้นตัวเอง หนูเกิดไม่ทันนะสิพี่ <laughs> I love you.
I love อ้าวนี่เลย ยุคเก้าศูนย์เราเกิดไม่ทันอ่ะ คอแห้งกินน้ำก่อนนะคะ แป๊บนึง คันคอจัง อืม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 เราลืมเอาแก้วมานะคะ เขาอยากกระดกน้ำเด้อ หน้าตาเหมือนดาราสมัยก่อน หนูเกิดมาโดนมั้ง พี่ว่าไหมหนูเกิดมาโดน <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทั้งห้าร้อยคนดูสงสัยเปิดแอร์เย็นเกินไปอ่ะ คอแห้ง <laughs> อ้าวทำไมคันคออ่ะ กินไอติมมันคอแห้ง <laughs> คือมาภูงามไทยครับ ขอบคุณค่ะผสมปลากัดเองเหรอ ใช่ค่ะ พี่ฟาร์มอภิชัย เอาชื่อเราทำไมเหมือนกันจังอะ ผู้ชอผู้หญิงใครฉลาดกว่าหนูว่าผู้ชอนะคะ <coughs> แต่ว่าผู้หญิงจะเป็นเพศที่แบบละเอียดอ่อนกว่า ความอดทนเยอะกว่า ในบางเรื่องค่ะ อืม อะไรที่แบบใช้ความอดทนอะแบบนั่งนานๆอะไรนานๆอะไรประมาณนี้นะว่าผู้หญิงจะอดทนได้เยอะกว่านะทำอะไรแบบซ้ำๆเดิมๆไปๆปลาแข็งไปแลกปลากัดได้บ่ปลาแข็งมีเหรอพี่ปลาแข็งบ่ปลาอะไรนะปลาเข่งโอ้ปลาเข็งปลาเข็งโอ้ปลาเข็งกันบ่ <laughs> ดีอยู่วันนี้ไม่มีปลาซิวอ้าว <coughs> หนูบอกว่าหนูอยากได้ปลาวาฬพี่พี่ส่งปลาวาฬให้หนูหน่อยพี่เขาบอกว่าหยอดกระปุกแป๊บนึงมีคนละครึ่งเอาไหม สีแดงสดใส สีแดงสดใสค่ะเดี๋ยวหนูจะไปแล้วนะเดี๋ยวหนูมาใหม่นะหนูนัดเพื่อนไว้ไปกินชาคงชาเขียวกันนะคะผู้หญิงฉลาดในเรื่องตังผู้ชายซ่อนไว้ซ่อนไม่มิดเมียละสิ <laughs> ใช่ไหมเป็นคนจังหวัดไหนมหาสารคามค่ะพี่ศิลพันธ์ซ่อนไว้ตรงไหนเอ่อแฟนก็จับได้ใช่ปะขอบคุณไอติมนะคะพี่จีด <laughs> นครศรีธรรมราชยินดีต้อน <laughs> ยินดียินดีค่ะพี่อภิชาติ นครศรีมีที่ไหนบ้างเอ้า มีที่ไหนบ้างนี่ พี่ๆ ใกล้กันเลย หนูว่าหนูจะมามาเม้ามอย เรื่องที่หนูเคยไปอยู่ที่นครศรีหนึ่งปีน่ะ หนูว่าจะมาพูดคุยตอนที่หนูเคยไปอยู่ที่นคร แต่ว่าเอาไว้ตอนเย็นดีกว่าไว้ให้ อยากดูวิธีผสมปลาของคุณ ดูได้ที่ TikTok หนูเลยนะคะ วิธีผสมปลาเนาะไม่ใช่ผสมอย่างอื่นเนาะ <laughs> ว้าวเลยผู้ใดมักแบบแดงแดงเฮ็ดหยังกะทน ผู้ใดมักแบบแดงแดงบ่เข้าใจ <laughs> บ่เข้าใจคำถาม <laughs> เป็นดาราช่องไหน ช่องน้อยสี เคยอยู่ไหนครับ ผมก็อยู่นครอยู่ทุ่งสงค่ะ หนูอยู่ที่ทุ่งสงหนึ่งปีเด้อ หนูไปเรียนที่นคร หนูไปเรียนอั่นโรงเรียนอั่นราชประชานุเคราะห์สิบเก้านั่นแหม ผมเป็นคนกรุงเทพ <laughs> เป็นคนกรุงเทพ ไปพอดีไอ้เอ่อพ่อกับแม่หนูแบบ เอ่อเขาแยกทางกันแหละ ตั้งแต่หนูเด็กแล้ว แล้วทีนี้แม่หนูก็เลยได้ไปทำงานที่นคร แล้วก็เลยแบบเอาหนูอ่ะ ไปเรียนที่นั้นด้วย ที่นครด้วย เป็นโรงเรียนประจำอ่ะ ก็คือไปได้สามีใหม่เป็นคนนครศรีอ่ะ สามีใหม่เป็นคนนคร แล้วหนูก็ได้ไปเรียนที่โรงเรียนประจำ เออเว้าอีสานเลยครับ โอเคเว้าอีสานเลยก็ได้เนาะเว้าอีสานมันถนัดแหม <laughs> ฟังออกอยู่บ่ ให้ฟังออกอยู่บ่ เออ ก็เลยได้ไปเรียนอยู่อั่นนครศรีธรรมราชนั่นล่ะ อยู่ ป. สี่หนึ่งตอนนั้น อยู่ ป. สี่แล้วก็ อืม อั่นครูอยู่โรงเรียนน่ะแหม เขาก็แบบมาคัดตัวให้อั่นไปรำอั่นโนราน่ะแหม <laughs> ไปอั่นรำโนราแหม ไปซ้อมทุกเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ แล้วเขาก็อั่นรำแล้วก็อั่นก้มหลังลงจั่งซี้แหม ก้มหลังแล้วก็ตืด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 อิหยังประมาณนี้ <laughs> เออ แล้วหนูอยู่ ป. สี่แต่ว่า